วันนี้เรามาที่ Fbox Cafe นะคะ ร้านนี้ตอนกลางคืนสวยมาก แต่เรามาตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้จะเป็นกระจกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามที่นี่นะคะ
นี่นะคะ บรรยากาศภายนอกนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ตอนคืนก็จะเปิดไฟนะคะ สวยนี่ก็ช่วงนี้ตอนกลางวันเนาะเขาก็จะ ปิดผ้าม่านนะคะ นั่ง ดูวิว ชิลๆนะคะ ตรงนี้ก็จะใกล้กับสนามบินนะคะ สนามบินจะอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ตรงนู้น ก็จะเปิดเพลงเป็นแจ๊สเบาๆนะคะ บรรยากาศจากข้างนอกถ่ายเข้าข้างในนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ มีน้ำเปล่าให้ทานฟรีนะคะ ร้านนี้เปิด 10 โมงนะคะ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ เมนูนะคะ นี่นะคะเป็นชานมไต้หวันนะคะ นี่เขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีใบไม้มาตกแต่งนิดหน่อยนะ ชานมไต้หวันเป็นไงบ้างคะ
เป็นเม็ดบุกแต่ว่า เป็นน้ำตาลทรายแดงอะครับ รสชาติมันจะแบบ แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ที่เราไปเคยไปไต้หวันน่ะ มันคล้ายๆแต่ไม่เหมือน <laughs> มันเหมือนแต่ไม่คล้ายดีกว่า
อ่ะ
ครับก็รสชาติพอได้ในราคา
65 บาท
65 บาทก็มีใบไม้ด้วย
อันนี้โอ๊กสั่งเป็นกะเพราปลาหมึกนะคะ
70
มีความคิดเก๋คือ ช้อนส้อมทองนะคะ เป็นคนคาบช้อนเงินช้อนทองมานะคะ อันนี้นี่ค่ะ น้ำปลาพริก อันนี้เป็น ยำ Fbox นะคะ ก็จะมีเป็นกุ้งเป็นผลไม้นะคะ นี่นะคะ กุ้งเน้นๆนะคะ มีผลไม้มีกีวีด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผลไม้เน้นๆนะคะ สำหรับร้านเมื่อกี้โอ๊คให้กี่คะแนนเนาะ
Fbox Cafe ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็รสชาติราคาแล้วก็ใกล้บ้านให้ 8-9% 9 คะแนน
รสชาติยำเขา
ถือว่าโอเคนะ เอาผลไม้กับอาหารสดมาทำแล้วก็มีน้ำปลาร้าเล็กๆ หอมแล้วก็รสชาติไม่จัดดี โอเคให้ แล้วก็ข้าวกระเพราก็ประมาณนึงคือเขาใช้พริกแห้ง ก็ถือว่าให้คะแนนที่ดี แล้วก็รสชาติน้ำดื่มหรือเครื่องดื่ม แล้วก็บรรยากาศเปิดเพลงแจ๊สชิลๆถือว่าเชียงรายตลาดนี้มีคนทำน้อยนะ ก็ให้เพราะใกล้บ้านครับ
ถือว่าผ่าน
ผ่านผ่านผ่านแนะนำแนะนำคนไม่เยอะแนะนำบรรยากาศดี
สำหรับคนที่ชอบร้านอาหารแบบนี้เราก็แนะนำมาร้านนี้แล้วกันนะคะ
ครับก็ใกล้สนามบิน ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงอยู่ที่ไม่เกิน500เมตรครับผมแวะเวียนได้ ครับผม